คลิปนี้แม่ต้อมจะเตรียมเครื่องในหมูไว้ใส่ก๋วยจั๊บนะเจ้า เริ่มจากกระเพาะหมูก่อนเลยนะเจ้า เฮาจะปิ้นเอาตังในออกมาตังนอกนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมถือว่าโจคดีนะเจ้า ได้กระเพาะหมูตี้ค่อนข้างจะสะอาดนะเจ้า ล้างน้ำรอบนึ่งก่อนนะเจ้า แล้วก็กะเดี่ยวเฮาจะเอาไปต้มนะเจ้า ใจ๊เวลาในก๋านต้ม 10 นาทีนะเจ้า ใผจะเอาไปหนาบกับกระทะก็ได้นะเจ้า พอครบ 10 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะเจ้า เอาไปล้างน้ำนะเจ้า แล้วก็กะเดี่ยวเฮาจะขูดเอาไขมัน ขูดเอาสิ่งสกปรกออกหื้อหมดเลยนะเจ้า ก๋านต้มก่อน หรือว่าก๋านเอาไปหนาบกับกระทะก่อนเนี่ยนะเจ้า มันจะทำหื้อเฮาสามารถขูดเอาไขมันแล้วก็สิ่งสกปรกออกได้ง่ายขึ้นนะเจ้า สำคัญคือต๋อนเลือกนะเจ้า ก็เลือกเอากระเพาะตี้มันสะอาดหน่อยนะเจ้า ถ้ามันสกปรกนักมันก็จะล้างยากนะเจ้า นี่นะเจ้า ใจ๊มีดขูดออกหื้อหมดเลยเจ้า หลังจากตี้เฮาขูดออกหมดแล้วนะเจ้า เฮาก็จะเอาไปขยำกับเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะเจ้า เพื่อดับกลิ่นคาวเนาะ ล้างน้ำหื้อสะอาดเลยนะเจ้า และถ้ายังมีกลิ่นสาบอยู่นะเจ้า ก็ใจ๊สารส้มเจ้า ล้างน้ำสารส้ม นี่นะเจ้า สะอาดเอี่ยมอ่องนะเจ้า กะเดี่ยวแม่ต้อมก็จะไปล้างตับหมูนะเจ้า ตับหมูเนี่ยก็จะขยำเกลือกับแป้งมันนะเจ้า จ้วยดับกลิ่นคาวเนาะ แม่ต้อมจะแจ้น้ำแป้งมันไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะเจ้า หื้อน้ำเลือดในตับมันออกมาตวย หรือใผจะซื้อตับสไลด์นะเจ้า ตี้สำเร็จมาเลยเนี่ย เอามาลวก 40 วินาทีก็ได้นะเจ้า ก็ไปดูในคลิปโจ๊กหมูล้อเข็นนะเจ้า อันนั้นก็จะทำง่ายนะเจ้า แล้วก็ตับหมูก็จะบ่คาวนะเจ้า ล้างหื้อสะอาดนะเจ้า ล้างจ๋นกว่าน้ำจะใสเลยเจ้า ต่อไปเป๋นไส้ใหญ่นะเจ้า ควรจะเลือกไส้ใหญ่ตี้ตังในเป๋นสีขาวนะเจ้า สะอาด บ่เหลือง แล้วก็บ่สกปรกนะเจ้า มันจะทำหื้อเฮาล้างไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้นนะเจ้า บางตี้ตี้ขายนี่คือสกปรกขนาดเลยนะเจ้า อันนั้นน่ะล้างยาก ถ้ามันยาวเกินนะเจ้า ก็หื้อเฮาตัดอย่างอี้นะเจ้า ตัดเกิ่งเลย แล้วก็เฮาจะกลับด้านนะเจ้า เอาด้านในออกมาตังนอกเนาะ เฮาจะเจาะไส้หน่อยนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใจ๊ตะเกียบจ้วยในก๋านกลับด้านนะเจ้า ดันๆ ขึ้นมา ไส้ตี้แม่ต้อมซื้อมานี่ถือว่าสะอาดเลยนะเจ้า เฮาจะใจ๊มีดนะเจ้า ขูดแล้วก็ดึงเอาไขมันหมู่เนี้ยออกมานะเจ้า ไอ้ตั๋วไขมันเนี่ยนะเจ้า มันจะทำหื้อไส้ของเฮามีกลิ่นสาบนะเจ้า แต่บางคนก็ชอบนะเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ บางคนเปิ้นบอกว่าลอกเอาไขมันออกมาหมดก็บ่ได้กิ๋นอะหยังนะเจ้า แต่ว่าถ้าเฮาจะเอาไปทำก๋วยจั๊บนะเจ้า แม่ต้อมแนะนำว่าเอาออกเต๊อะ นี่นะเจ้า ขูดออกหื้อหมดเลย พอสะอาดดีแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปขยำกับเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะเจ้า เพื่อดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นสาบนะเจ้า ใจ๊เวลาพอสมควรนะเจ้าในก๋านเตรียมเครื่องในนะเจ้า แล้วถ้ายังบ่หมดกลิ่นนะเจ้า ก็หื้อใจ๊แป้งมันนะเจ้า จริงๆ ไส้ของแม่ต้อมเนี่ยบ่มีกลิ่นแล้วนะเจ้า แต่แม่ต้อมสาธิตหื้อดูนะเจ้า ว่าใจ๊แป้งมันได้เนาะ แล้วก็เฮาอาจจะแจ้น้ำแป้งมันไว้สัก 5 นาทีนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำออกหื้อสะอาดเลย บางคนซื้อไส้มาแล้วมันสกปรกขนาดนะเจ้า ถ้ายังมีกลิ่นอยู่อะ ก็ล้างด้วยสารส้มนะเจ้า อันตี้มันสกปรกอะ มันจะล้างออกยากมากนะเจ้า กลิ่นมันจะหายยากขนาดเลยนะเจ้า ล้างน้ำสารส้ม แต่สุดท้ายมาแล้วถ้ากลิ่นยังมีอยู่นะเจ้า น้ำมะนาวเลยเจ้า ใจ๊น้ำมะนาวเลยนะเจ้า บางคนเปิ้นก็จะเอาไปกั๋นกับใบฝรั่งเนาะ หรือว่าใบจะไคร้นะเจ้า แต่สำหรับใผตี้บ่มีเนาะ เฮาก็สามารถใจ๊วิธีนี้ได้นะเจ้า เฮาจะล้างหื้อสะอาดนะเจ้า แล้วก็กลับด้านไส้หื้อปิ๊กมาเป๋นสภาพเหมือนเดิมเลยนะเจ้า บางคนเปิ้นจะใจ๊วิธีก๋านผ่าเลยนะเจ้า แต่อย่างอั้นมันก็จะดูเหมือนมันบ่ใจ้ไส้อะเนาะ บางคนเปิ้นบ่ชอบนะเจ้า เฮาก็ใจ๊วิธีก๋านกลับด้านอย่างอี้นะเจ้า ปิ๊กมาเป๋นไส้เหมือนเดิมแล้วนะเจ้า หลังจากนี้นะเจ้า เฮาก็จะเอาไปลวกในน้ำฮ้อนนะเจ้า ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะเจ้า พอเฮาลวกอย่างอี้แล้วนะเจ้า เฮาจะไปทำกับข้าว ทำเมนูไหนก็สบายใจ๋แล้วนะเจ้า ต่อไปแม่ต้อมจะล้างเซี่ยงจี๊นะเจ้า เอาเซี่ยงจี๊ไปแจ้ในน้ำเย็นประมาณ 1 ชั่วโมงนะเจ้า เพื่อหื้อเซี่ยงจี๊มันแข็งขึ้น เวลาแล่ก็จะง่ายขึ้นนะเจ้า พอครบ 1 ชั่วโมงก็เอามาผ่าเกิ่งเลยนะเจ้า เฉือนเอาตังก๋างออกนะเจ้า ไอ้ตั๋วขาวๆ ตี้อยู่ตังก๋างเนี่ยแหละเจ้า ตี้มันทำหื้อมีกลิ่นคาว เฮาต้องเอาออกหื้อหมดเลยนะเจ้า นี่เจ้า เลาะออกหื้อหมดเลยนะเจ้า แม่ต้อมจะแล่ไว้เลยนะเจ้า ถึงเวลาจะใจ๊เฮาก็เอาไปลวกนะเจ้า ล้างด้วยแป้งมันนะเจ้า มันจะได้หมดกลิ่นสาบนะเจ้า ล้างหื้อสะอาดเลยนะเจ้า แล้วก็กะเดี่ยวเฮาจะแจ้น้ำไว้ แล้วก็เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นนะเจ้า มันจะทำหื้อเซี่ยงจี๊เนี่ยชิ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็นำไปทำอาหารได้เลยนะเจ้า ค้างก๋านล้างไส้อ่อนนะเจ้า ไว้แม่ต้อมจะมาทำหื้อดูแหมใหม่นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า คลิปก๋วยจั๊บน้ำข้นนะเจ้า สวัสดีเจ้า